สดชื่น เหมือนได้รับประทานผลไม้สดๆจากต้น กับไอศครีม GELATE กว่า 40 รสชาติ เข้มข้นในแบบของไอศครีมอิตาเลียนโฮมเมด ชวนคุณมาหลงใหล แล้วคุณจะหลงรัก ไอศครีม GELATE บนถนนเทพคุณากร เยื้องวัดโสธรวรารามวรวิหาร โทรศัพท์ 089 142 9940